ขอเจริญสุขสวัสดี แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ที่ได้สดับรับฟังหรือรับชมณขณะนี้ อาตมาภาพพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 42 จะมาพูดคุยสนทนาธรรม แก่อุบาสกอุบาสิกาที่ได้มาเข้าร่วมอบรม ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย ณ ปัจจุบันนี้รุ่นที่ 44 อาตมาภาพก็จะขอให้คุณญาติโยมได้แนะนำตัว
กราบนมัสการพระอาจารย์พระเจ้าค่ะ ฉันมาจากนวมินทร์26เจ้าค่ะกทม
เจริญพรคุณโยม
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้ง
ท่านที่สอง
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
ข้าพเจ้าชื่อนางสุภตาชัยนิต
อิทังสัพพเปตนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา
มาจากกรุงเทพค่ะ นวมินทร์57 ค่ะ
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
สาธุเจริญพรคุณโยมท่านที่สาม
กราบนมัสการพระคุณพ่อ
อิทัง สัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี
ดิฉันนางสาวสุชาดาเข็มทองมาจาก
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอ
จังหวัดมุกดาหารเจ้าค่ะ
กราบ
ให้เจ้ากรรมนายเวร
ท่านที่สี่
นมัสการค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
ข้าพเจ้าชื่อนางกัญญาวงศ์คณิต
อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลาย
อยู่นวมินทร์ 115ค่ะกรุงเทพค่ะ
ประวัติคุณโยมที่ได้
ทั้งปวง
ก่อนที่จะมาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ คุณโยมได้เคยปฏิบัติธรรมที่ไหนบ้างไหมเอ่ย
ค่ะ เคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
สาธุคุณโยม
ก็เมื่อก่อนก็ปฏิบัติที่วัดเขาสมโภชค่ะบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดอยู่7 วัน แล้วก็เพิ่งจะ ได้เข้ามาร่วมวิปัสสนาจารย์ ที่นี่เป็นครั้งแรก
สาธุคุณโยมเจริญพร
ของส่วนของดิฉันของโยมก้อยเคยปฏิบัติที่วัดธรรมมงคลค่ะ
ครับ
และครั้ง
ของโยมก็
มาที่นี่เป็นครั้งที่4นะคะ
สอนกัน
สาธุ
ค่ะ
เจริญพรคุณโยม
โยมก็เคยปฏิบัติมาจากวัดสุวรรณ แต่ก่อนมาวัดสุวรรณก็บางเตย
ครับ
จะมาวัดสุวรรณแล้วก็เนี่ยรู้ว่าที่นี่เนี่ยนั่นก็เลยตามกันมา
พระสุวรรณประสิทธิ์นี่ก็คือต้นแบบ
ต้นแบบ
ของศูนย์วิปัสสนาที่นี่
เจ้าค่ะ
ครับเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย
เจ้าค่ะ
ครับ แล้วคุณโยม เคยเข้ามา ร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดป่าหาดนางแก้วที่นี่บ้างหรือยัง
มาครั้งแรกเจ้าค่ะค่ะ
เคยแต่ปฏิบัติธรรมที่ วัดสุวรรณประสิทธิ์อย่างเดียวนะครับ
เจ้าค่ะ
ครับ แล้วสัปปายะที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ระยะที่
ครับแล้วคุณโยม
ก็ที่
สัปปายะในการอยู่การอาศัยการปฏิบัติ
การอยู่อาศัยก็ดีค่ะ อัธยาศัยของชาวบ้านที่มาฟังธรรมก็ต้อนรับเราดี
ครับ แล้ว ความเป็นอยู่ที่พักที่อาศัย
ก็ดีเจ้าค่ะ
แล้วคุณโยมความเป็นอยู่ที่พักที่ได้ที่อาศัย
ก็ ดีเจ้าค่ะ เพราะว่าอยู่ จะได้สอนให้เราอยู่กับธรรมชาติได้มากขึ้น อยู่กับตัวเองได้มากขึ้น
แล้วคุณโยม
ของโยมก้อยก็ถือว่าที่นี่เป็นที่แรกที่ว่าไม่เคยนอนกลางป่าไม่เคยนอนเต็นท์เลยมาที่นี่ก็ชอบเลยปีแรกก็ชอบเลยค่ะ มันสัปปายะดีแล้วเป็นธรรมชาติดีแล้วการเดินจงกรมก็ดีมาก
ยอดเยี่ยม
ชอบเดินตอนเช้าๆที่กลางคืนไม่เคยเดินมาก่อนแบบนี้เลยค่ะ
คือศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยของวัดสุวรรณประสิทธิ์นะคุณโยม คือของเราที่นี่จะเน้นในเรื่องการ อยู่กับตัวเอง มาฝึกความอดทน แล้วให้มีเวลาอยู่กับตัวเองให้มากๆ ครับ แล้วก็จะขอให้คุณโยมได้มีโอกาส แนะนำผู้ที่ยังไม่เคยได้เข้าร่วมอบรม ขอคุณท่านแรก
<clears throat> กลับไปนี่ใช่ไหมเจ้าคะ กลับไปก็ไปขอแนะนำเพื่อนก็จะกะว่าจะไปเล่าให้เขาฟังว่าที่มาที่นี่เป็นยังไงยังไง ว่า จะมาหรือไม่มากันเท่านั้นเราโยมก็ไม่รู้นะ แต่โยมต้องไปเผยแพร่แน่
ครับสาธุคุณโยม
การธรรมะเนี่ย นะคะ
คุณโยมก็จะให้คุณโยมได้เชิญชวนผู้ที่ยังไม่ได้เข้าร่วม มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่านาแก้ว ที่แห่งนี้
โยมกลับไปโยมก็จะชวนญาติโยมที่ถือปฏิบัติธรรมค่ะเข้ามาที่นี่เราได้ปฏิบัติธรรมให้เราได้อยู่กับตัวเองรู้ว่าตัวตนของเราเป็นยังไง
ครับฝึกความอดทนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ สติ
ครับมาแก้กิเลส
ให้เรารู้ค่ะค่ะ แล้วเราที่อะไรที่เราไม่เคยปฏิบัติเราก็จะเห็นอยู่ที่นี่เข้าไปต่างที่ก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้
แล้ว ครับ
ค่ะ
ท่านที่สาม
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนญาติธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมปฏิบัติ ก็อยากจะให้ลองมาปฏิบัติดูสักครั้งหนึ่ง อยากให้รู้จักตัวเองมากขึ้น เห็นคนอื่นทำ เราก็ไม่ได้รู้ ถ้าไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพรเจริญธรรม
ค่ะ คือ ที่มาตั้งแต่แรกนะก็มี โยมก้อยกับเพื่อนๆที่มาก็ยังไม่เคยพระอาจารย์เจ้า พระอาจารย์การเป็นแนะนำมาก็มาประมาณ5 คน หลังจากนั้นก็พวกเพื่อนๆและตัวโยมเองก็เรียกเพื่อนๆมาก็ มากันเยอะอย่างเช่นนี่ก็ จากตัวโยมก้อย พี่วงแล้วก็คนที่ชื่อตุ๊กอีกคนหนึ่งค่ะเป็นคนแนะนำแล้วก็
ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นคนแนะนำเพื่อนอีก3คนมา ท่านไม่เขาไม่เคยมาแต่เขาก็ชอบ3คนที่เรียกมาทุกคนนี่เขาชอบหมดแต่เพิ่นปีนี้เขาติดธุระเขาไม่สบายบ้างอะไรอย่างนี้ มันเป็นธรรมชาติที่ใครๆมาเขาก็ชอบกันหมดที่นี่นะคะ ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันที่เราปฏิบัติธรรมอยู่ตอนนี้ก็จะมีการเดินจงกรม รอบหนึ่งที่อาตมาได้วัด เป็นเมตรนะ ก็ประมาณ รอบละ1กิโล หรือว่า รอบละ 1,700 หรือ 1,809 ตอนที่คุณโยมได้เดิน คุณโยมมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการได้เดินไกลๆ ได้ฝึกความอดทน ได้บอกตัวเองอย่างไรบ้าง
ความอดทนสูงมากเลยค่ะ
อันนี้
ได้ฝึกความอดทนสูงมากเพราะไม่เคยเดินมาก่อนเพิ่งเคยเดินโอ้โฮ รู้สึกว่ากว่าจะเดินได้ดีก็หลายชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
<chuckles>
ก็ฝึกความอดทนของเรา มีวันหนึ่งที่โยมเดิน โยมไม่สบาย โยมเดินจะไม่ไหว เพราะโยมมีโรคประจำตัวคือโรคหอบ โยมจะไม่ไหวแล้ว แต่โยมก็ตั้งใจอธิษฐานเดินให้ได้
สาธุ สำหรับผู้ที่จะสร้างบารมีมารมักจะเข้า แทรกอยู่เสมอขอให้เราผ่านตรงนี้ไปให้ได้ เรามาทำความรู้สึกกับ ทุกข์ เรามาทำความเข้าใจคำว่าสุข ท่าน
สำหรับการเดินจงกรม โยมก็ได้นับก้าวเหมือนกันค่ะ ก็ได้ประมาณ 1,700 กว่าก้าว รวมๆแล้วก็
700เท่าไหร่
2 รอบก็ 3,614 ก้าวโยมนับก็การเดินจงกรมนี้เป็นการเอาจิตของเราให้มารวมตัวเป็นหนึ่งเดียวให้เรามีสมาธิในการเดิน หลังจากที่มาปฏิบัติที่นี่ ได้ อาทิตย์กว่าๆก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะ
ครับ
จากเมื่อก่อนเรานั่งสมาธินานๆมันจะรู้สึกปวดเกร็งจ้ะแต่พอได้มาเดินแล้วรู้สึกว่ามันผ่อนคลายทำให้เรามีสมาธิแล้วร่างกายของเราก็แข็งแรงดีขึ้นแล้วก็อากาศบริสุทธิ์ด้วย
สาธุขอเจริญพรเจริญธรรม
ในความคิดของโยมไม่ทราบว่าคิด ถูกไหมคะที่ต้องตัวเองเดินนะคะก็คือ โยมเดินแล้วแบบว่าให้รู้ตัวเองอะรู้สติตัวเองไม่ต้องไปสนใจเลยเดินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ การที่ชอบเดินเพราะว่ามันเหมือนกับได้แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายในนี้ด้วย ก็เลยชอบ
โยมต้องเข้าใจกับการเดินจงกรม ที่นี่ก็จะเน้นรูปแบบในการเดินจงกรมแล้วก็จะเน้นความอดทน ของผู้ที่เข้าร่วมอบรมหรือผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรม จะเป็นการที่ว่า เราเดินจงกรมเนี่ย โยมลองนึกดูนะ การเดินจงกรม ทำให้เรามี สติสัมปชัญญะมากขึ้น พอเรามีสติสัมปชัญญะมากขึ้น พอเราได้มานั่งสมาธิ จะทำให้การนั่ง เชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเข้าร่วม การเดินจงกรมหรือว่าการเดิน จงกรม นานๆ ก็จะไม่รู้เลยว่า จิต ที่ฝึกเพื่อให้มีสติสัมปชัญญะมากขึ้นจะเป็นยังไง แต่บางคนเคยนั่งสมาธิเฉยๆ นั่งสมาธิเลย ฟุ้งเรื่องอดีตที่ผ่านมา ฟุ้งเรื่องอนาคต คาดหวังอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ก็ทำให้เรา มีสมาธิน้อยลง การเดินจงกรมจะทำให้เรา ฝึกสติสัมปชัญญะให้เชื่อมต่อกับสมาธิ
จริง จริงเลยประสบกับตัวเอง
คุณโยม มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับที่เราได้ฝึกการเดินจงกรมฝึกสติสัมปชัญญะ
ดีค่ะ ดีมากเพราะว่าโยมทีแรกอะ ก็จะเซจะซัดจะไม่มีสติจะไม่อะไรเลย แล้วทีนี้ก็มาตั้งสติ พระอาจารย์ที่บอกว่า ยกไม่ได้ก็ต้องพุทโธ พอโยมตั้งสติแล้วพุทโธจะได้สิ่งนั้นเลยค่ะจะไปตรงแล้วจะไม่วอกแวกอะไรเลยเจ้าค่ะ สติจะมาตอนนั้นเลย เจ้าค่ะ
ของโยมก็ได้ตรงที่ได้อานิสงส์จากการที่โยมภาวนาถอดรองเท้าในช่วงที่สวดกัน ก็ได้ รักษาฝ่าเท้าไปด้วยค่ะก็โยมภาวนาไว้ตั้งแต่วันที่ ถือศีลนะว่าจะไม่ใส่รองเท้าจนถึงสึกเลย
อธิษฐานบารมี
ค่ะก็ได้อานิสงส์จากเท้ามากเลยค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะสำหรับโยมก็ได้สมาธิ และได้สติ จากเมื่อก่อนที่เป็นคนอารมณ์ร้อนวู่วาม เหมือนกับว่า อยากได้แต่ไม่ได้ดังใจ ได้มาปฏิบัติได้มาหัดเดินจงกรม ก็ได้สติมากขึ้นและเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นทำอะไรสุขุมมากขึ้น
ได้ตัวระลึกรู้
ใช่เจ้าค่ะ
มาจับผิดตัวเองนะ มาจับผิดตัวเอง โยม
โยมคิดว่าการเดินจงกรมเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเดินจงกรมหรือสถานที่นี้ดีทุกอย่าง แม้แต่นั่งสมาธิที่นี่ก็เป็นสัปปายะดี คนไม่เยอะในการปฏิบัติของญาติโยมมาไม่ค่อยมากมันไม่แย่งกันไม่จอแจ แล้วก็เพิ่นปีนี้เป็นพระอาจารย์ที่สอนพระอาจารย์ที่สอนนี้คือพระอาจารย์อุเทนเขาสอนดีกว่า
พระอาจารย์อุเทนนี่ก็จะเป็น
พระ ค่ะ
ประธานรุ่นที่42
จะเป็นแนวใหม่ของพระพี่เลี้ยงองค์อื่นๆพระพี่เลี้ยงองค์อื่นที่สอนมาก็ดีนะแต่นี่ดีมากคือแนว
ท่านจะเป็นพระที่ออกแนวกระตุกกระตุกอยู่เลย
แบบ ใหม่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ญาติโยมที่แข็งแกร่ง
กระตุกกระตุก
และสู้
สร้าง
ปฏิบัติตามท่านได้ดีเจ้าค่ะ
กระตุกกระตุกบางที่
ดี
โยม
คุณโยม
จริงๆต้อง
ก็ได้จากเพราะว่าพระอุเทนท่านจะดุก็จริงแต่มีข้อคิด
กระตุก
ทำให้เรารู้สติ
รู้จักท่านนะ
มีเล่นบ้างแต่ก็ไม่ นั่นค่ะ
พระอาจารย์แต่ละรูปแต่ละท่านนะคุณโยม อาตมาว่าคุณญาติโยมได้มีโอกาส คุณญาติโยมได้มีโอกาส คุณญาติโยมได้มีโอกาสมาสรุป คุณญาติโยมได้มีโอกาส มาเจอพระ วิปัสสนาจารย์หลายๆรุ่น ที่ท่านได้จบไปแล้ว บางรูปบางท่าน ก็เก่งไม่เหมือนกันนะคุณโยม
เจ้าค่ะ
เก่งไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
และวาจา ในการที่เราที่จะให้อารมณ์กับเรา
พูดเสียงดัง
วาจาที่จะให้อารมณ์กับเรา
พูดเสียงดังพูดเสียงดังพูดเสียงดัง
หรือว่าแก้อารมณ์กับเรา แต่มาว่าคุณโยมเป็นผู้โชคดีนะเป็นผู้โชคดีมากๆเลย
เจ้าค่ะ
หลายรูปแบบ ก็ขอให้คุณญาติโยม ได้ สรุป
สรุปของการที่มาปฏิบัติที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็หลายๆเท่าที่ถามพวก ฆราวาสด้วยกันเพื่อนด้วยกัน เขาชอบนะคะทุกคนว่าที่นี่ดีค่ะ ดีมากเลยด้านสถานที่ส่วนมากส่วนปกติคนก็จะไม่ชอบสถานที่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่เท่าที่เห็นมาจะชอบหมด แม้แต่คนเฒ่าคนแก่มายังชอบเลย แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ดีพระเยอะดีทำให้แบบเหมือนได้พลังอ่ะ ไม่ใช่การเดินจงกรมเดียวแม้แต่การนั่งสมาธิ คือพัฒนาให้ดีขึ้นอ่ะจากปีก่อนๆที่เคยมานะก็ยังแบบว่า ธรรมดาใช่ไหมตอนนี้ดีขึ้นมากเลย
ค่ะ โยมก็ชอบและประทับใจค่ะโยมบอกว่าถ้าปีนี้กลับไปปีหน้าโยมก็จะมาถ้ามีเป็นไปได้ โยมก็จะมาจะ ก็ดีมาก
แล้วตั้งแต่ที่คุณโยมได้มาปฏิบัติเจอพระกี่รูปแล้วพระที่มานำปฏิบัติธรรม
อ๋อโยม ปีที่แล้วโยมอยู่ในโบสถ์โยมก็จะรู้พระอาจารย์เกือบทุกรูปแต่ว่า
ไม่ ไม่ได้ออกมาปฏิบัติ
ไม่ได้ออกมาแต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่โยมปฏิบัติ
ครับ
ปฏิบัติจริงๆ
แล้วที่พระอาจารย์ได้มาสอนคุณโยมปฏิบัติธรรม
เอานี้ใช่ไหมปีนี้ใช่ไหมคะ
ปีนี้ครับปีนี้โยมเจอประมาณโดยประมาณ
ก็มีพระอาจารย์
ที่เป็นหลักๆเป็นหลัก
อุเทนก็คือพระอาจารย์อุเทนหลักๆเลยค่ะ
อาจารย์ครับ
ๆแล้วถ้า
นอกนั้นก็เป็นอาจารย์ประปรายก็คุยกัน
ครับ
อาจารย์อะไรที่สอนสวด ธรรมชาติวัดเย็นนี่เจ้าค่ะ
อาจารย์
โยมไม่รู้ชื่อ
โยมวิชัยค่ะ
อ๋อ
รุ่นถ้าท่านจะรุ่น38นะคะ
ท่านก็ดี
แล้วก็โดยประมาณแล้วที่โยมได้ เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยน การสัปปายะหรือเปลี่ยน เจอครูบาอาจารย์เนี่ยโดยประมาณ กี่รูป กี่องค์ที่ได้เจอ
ที่มาฟังฟังเทศน์ตอนทำวัดเช้าวัน
ให้
รวมทั้งหมดแล้วที่โยมได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย
ประมาณ5รูปค่ะ
ประมาณ 5 รูป
ประมาณ 5รูปค่ะ
ครับแต่ทีนี้ก็ การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ก็เพิ่งจะมาถึง ครึ่งเดือนนะ
ค่ะ
ยังมีเวลาอีกครึ่งเดือนแล้วคุณโยมจะได้มีโอกาสเจออาตมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้เจอ พระวิปัสสนาจารย์อีกหลายๆรูปที่จะมานำโยมปฏิบัติธรรม เพราะการถ่ายทอดของแต่ละรูป แต่ละองค์ ก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า บางที พระรูปนี้อาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่อาจจะมีพระ วิปัสสนาจารย์ครูบาอาจารย์หลายๆรูปได้มานำโยมปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ให้เข้าใจแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้น
เจ้าค่ะ
ครับ
แต่ปีนี้พระพี่เลี้ยง ทุกปีพระพี่เลี้ยงจะเปลี่ยนนะคะ
ครับ
ปีนี้เป็นพระพี่เลี้ยงจะเป็นพระอาจารย์อุเทนนะคะปีหน้าก็คิดว่า เพื่อนๆทั้งหลายเขาท่านเขาชอบพระอาจารย์อุเทน
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าปีก่อนๆก็เป็นปีหนึ่งก็เปลี่ยนทุกองค์แต่ปีนี้พระอาจารย์อุเทนปีหน้าก็เกิดเป็นไปได้ก็ขอพระอาจารย์อุเทนก็แล้วกัน แต่ว่าปีนี้โยมก้อยมาได้ไม่กี่วัน แต่พระที่ว่า มาเทศอะไร ที่โยมมานี่เจอได้3 องค์3 รูปแต่ก่อนหน้านั้นต้อง มีกี่รูปอ่ะ
ส่วนมาก ที่โยมไปปฏิบัติธรรมหลายๆส่วนมากที่โยมไปปฏิบัติธรรม ก็จะมีการตามใจกันซะมากกว่า
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ก็จะเอาใจโยมซะมากกว่า
จริงเจ้าค่ะ
ค่ะ
จะตามใจก็คือพยายามที่จะให้โยมสบาย
ค่ะ
ที่นี่จะเน้น โยมต้องมาฝึกความอดทน
ค่ะ
มาแกล้งกิเลส มาแกล้งกิเลส
ฝึกความอดทนมากที่นี่จริงๆโยมยอมรับเลยอ่ะ
ตัวเรา ครับ เป็นหลักเลย
ไม่เคยเจอมาจากที่ไหนเพิ่งเจอที่เนี่ย
สิ่งที่ได้
ครั้งแรก
สมาธิมากน้อยเพียงใด
เจ้าค่ะ
นั่นอยู่ที่ว่าเรา ตั้งใจมีศรัทธาและฝึกปฏิบัติธรรมต่อไปเรื่อยๆที่นี่เป็นพื้นฐาน ของความอดทน มีความมานะ มาฝึก สติสัมปชัญญะที่เราไม่เคยได้ฝึก
ค่ะ
อย่างจริงจัง
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยได้มีโอกาส เดินทางไกล เราไม่เคยได้มีโอกาสเดินไปไหนไกลๆ
ค่ะ
เดินไปแค่ไม่กี่เมตรโอ้ยจะไปซื้อของโอ้ย จะไปซื้อของหน้าปากซอยโอ้ยขี้เกียจเดิน
จริงเจ้าค่ะ
เราปรุงแต่ง อนาคตคาดหวังอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ถ้าเรามีศรัทธา มีความตั้งใจ ที่เราจะทำอะไรแล้ว ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี
ค่ะ ผมคิดว่าปีหน้าพี่วงอ่ะคงจะ ชี้แนะให้เพื่อนญาติโยมที่เคยปฏิบัติด้วยกันที่วัดสุวรรณมาให้มากขึ้นเพราะว่าการปฏิบัติของคนเราไม่ได้อยู่ที่
เจ้าค่ะ คงจะมาหลายคน
การปฏิบัตินานถูกไหมคะอยู่ที่ว่า ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ถูกจริตแล้วก็สอนได้ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่วงเขาก็ปฏิบัติมาหลายปีแล้วใช่ไหม
4 ปีแล้ว
แต่ว่าพี่วงเขาก็ไม่ได้เจออย่างเงี้ย
แต่ไม่เคยจะเจอว่า ของจริงจากที่นี่เจ้าค่ะ
อ่า
ครับ
<laughs> ที่นี่ที่เรียกว่าของจริงเลยของจริงของโยมเลยเจ้าค่ะ
ให้สัมภาษณ์เขาดีกว่า
อันนี้แค่มาครึ่งทาง
อ่า
เจ้าค่ะ
ฉะนั้นพี่วงเขากลับไปครั้งนี้
พระอาจารย์ก็บอกว่าครึ่งทางถ้าปีหน้าเจอกันเจ้าค่ะ เป็นเดือนนะเจ้าค่ะ ก็ ไปเบื่อในวัดสังฆทานก็ไปอยู่เป็นเดือนนะเจ้าค่ะแต่ก็ทำแบบก็ตามใจโยม จะทำอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้แต่อย่างนี้ไม่ได้อยู่ในโห โยมเพิ่งเจอเจ้าค่ะ
ก็คือว่า ขอย้ำนะคุณโยม ที่นี่ เน้นรูปแบบ ที่ดีให้ถูกต้องก่อน เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติ พอเราได้ นำไปปฏิบัติ ที่บ้านหรือว่าที่ไหนๆ เราทำได้ทุกที่
เจ้าค่ะ
ถ้าเรามีความเข้าใจแล้ว
เจ้าค่ะ
ถ้าเรายังไม่เข้าใจ เราปฏิบัติหลายๆที่ ก็ไม่ค่อยเกิดประโยชน์อะไร แต่ไม่ใช่ไม่เกิดประโยชน์นะ แต่ไม่ค่อยได้เกิดประโยชน์อันสูงสุด ยังลองทำความเข้าใจกับการเดินจงกรมนะ การเดินจงกรมเนี่ย สมาธิน้อย แต่ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะมากขึ้น พอเราได้นั่งปุ๊บ สมาธิจะเชื่อมต่อกับสติสัมปชัญญะ ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ จะทำให้เราฟุ้ง
เจ้าค่ะ
เรื่องอดีตที่ผ่านมา และคาดหวังอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่พอเราได้ฝึกการเดินจงกรมไกลๆแล้ว วันหนึ่งก็ ประมาณรวมแล้วก็ประมาณสัก500 5 กิโล 5 กิโล รอบหนึ่งก็อย่างที่คุณโยมได้นับนะ
เจ้าค่ะ
สองรอบก็ 3,000 กว่า
สองรอบก็3,614
ครับ
อย่างว่าไปปฏิบัติที่อื่นนะเจ้าค่ะเหมือนว่าไปปฏิบัติที่อื่นเขาให้ นั่งสมาธิเดินจงกรม สมองเราก็จะคิดถึงบ้าน
ครับ
คิดไปหมดคิดทั่วอนาคตอดีตอะไรนี่จะขึ้นมาหมดเลยแต่นั่งที่นี่ไม่มีนะเจ้าค่ะ
ครับ
โยมพูดด้วยสัตย์จริงเลยไม่มีเจ้าค่ะแต่เห็นในสิ่งที่ไม่น่าเห็นนะ
ครับ
โยมเห็นเจ้าค่ะ แต่ทางบ้านไม่ได้คิด ไม่มีให้เราคิดถึงเลยอ่ะ
ครับคุณโยม
อ๋อ
ศรัทธาเราศรัทธาพื้นที่
ค่ะเจ้าค่ะ
ศรัทธาครูบาอาจารย์
เจ้าค่ะ
ศรัทธาพระภิกษุสงฆ์ที่ได้มาเสียสละ
เจ้าค่ะ
พระพี่เลี้ยงหรือว่าครูบาอาจารย์ที่มาทำงานนะคุณโยม
เจ้าค่ะ
จะปรับเปลี่ยนทุกปี จะปรับเปลี่ยนทุกปี
เจ้าค่ะ
ทุกท่านที่ท่านมาด้วยความศรัทธา
เจ้าค่ะ
มาด้วยความเสียสละ เสียสละ มาด้วยความเสียสละ ความสุขสบายส่วนตนเพื่อส่วนรวม มานำโยมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้
เจ้าค่ะ
อาตมาภาพก็ ขออนุโมทนากับคุณโยม ที่ได้มาเข้าร่วมอบรม ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย รุ่นที่ 44 วัดสุวรรณประสิทธิ์ บึงกลุ่ม นวมินทร์ 42 บุญใดที่ญาติโยมได้กระทำไว้แล้ว ตั้งแต่ในอดีตชาติ จนปัจจุบันชาติ ที่กำลังบำเพ็ญอยู่ก็ดี ขอให้จงรวมกัน เป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพระปัจจัย หนุนนำให้คุณโยมได้ประสบความสำเร็จ ได้ดวงตาเห็นธรรม ของพระพุทธเจ้า ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สาธุค่ะ